สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับฝ้ายอีกแล้วนะคะ กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์นะคะ เช้าๆแบบนี้แสงยังไม่ออกแต่ว่าบอนนะคะ สีสดมากๆเลยนะคะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยนะคะ จากบอนกระถาง 5 วันนี้มาเป็นกระถาง 4 นะคะ มาเป็นบอนหลัก10กันบ้างนะคะ ว่าจะมีต้นอะไรกันบ้างนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะกระจายนิดนึงเนาะเพราะว่าฝ้ายก็ยังไม่ได้จัดนะคะเนาะเพราะว่าปกติก็จะคัดไปอัพกระถาง 5 อย่างเดียวเลย วันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาลองเป็นกระถาง 4 กันบ้างนะคะ แล้วก็จะมีฝั่งนู้นด้วยนะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราไปดูกันนะคะ ว่าจะมีบอนหลัก10มีต้นอะไรกันบ้างนะคะท่านผู้ชม เนาะสำหรับค่าจัดส่งนะคะอยู่ที่ 50 บาทเหมาซื้อกี่ต้นก็ 50 บาทนะคะ มีปลายทางทั่วประเทศนะคะ จัดส่งแบบไปรษณีย์ไทยนะท่านผู้ชมขา ก็ถ้าใครสนใจโทรมาได้ที่เบอร์ 086 409 6617 นะคะ หรือจะแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ 093 167 0128 นะคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ไปดูกันเลยค่ะว่ามีต้นอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ต้นแรกนะคะ ต้นแรกนี่จะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะ ศิลาหุ้มทองนะท่านผู้ชม ก็จะเป็นประมาณนี้กระถาง 4เอาไปเปลี่ยนกระถางได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ กระถาง 4เนาะ กระถาง 4นะคะ ศิลาหุ้มทองตัวนี้นะท่านผู้ชม เอาไปที่ต้นละ 60 บาทนะคะ 60 บาทนะคะท่านผู้ชม 60 บาทศิลาหุ้มทองนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ค่ะ เป็นไกรทองประเสริฐนะคะ ไกรทองประเสริฐนี่ก็ จะต้องเอาไปเปลี่ยนกระถางเอาหน่อยนะท่านผู้ชม บางต้นก็ฟอร์มเขาก็จะ แบบว่าเนี่ยประมาณนี้นะคะ ไม่ใหญ่มาก เนาะแสงแดดยังไม่ออก แสงอาจจะซีดหน่อยแต่ว่าก็จะเป็น เนี่ยค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมเนี่ย ไกรทองประเสริฐ เนี่ยค่ะ กระถาง4นะคะ ก็จะป้ายทุกต้นนะคะ จะป้ายทุกต้น จะต้นละ70 บาทนะคะสำหรับไกรทองประเสริฐนะท่านผู้ชม70 บาท ตัวนี้ชมพูทวีปนะคะ ชมพูทวีปนี่น่าจะ ไฟไม่ค่อยเห็นเลยนะคะ ลูกค้าเอาไป50 บาทเนาะชมพูทวีป50 บาท ชมพูทวีปเอาไป50 บาทพอ แต่ละแม่กุสุมาต้นนี้ก็50 บาทอุ๊ย50 บาทนะคะ แต่ละแม่กุสุมานะคะ แล้วก็พริกกับเกลือ พริกกับเกลือจะอยู่ที่50 บาทเหมือนกันนะคะ มีหลายต้นนะพริกกับเกลือนะคะ50 บาท พริกกับเกลือ50 บาท อันนี้จะเป็นสุนทรภู่ น้องไปคู่กับ ชินบัญชรนะคะ เนาะสุนทรภู่ไปคู่กับชินบัญชรตัวนี้70 บาทนะเคลียร์ตู้ไปเลยนะคะ70 บาท ตัวนี้จะเป็นหนุมานประสานกายไม่ป้ายแผงนะคะเอาไป50 บาทพอ50 บาทนะคะ <laughs> ตัวนี้เท้าจันทชนนะคะเท้าจันทชนนี่ลูกค้าเอาไปที่60 บาทนะคะ60 บาทเดี๋ยวคัดให้เนาะ60 บาทนะคะเท้าจันทชนนะ เท้าจันทชน60 บาท กระถางนี้จะเป็นปราสาททองไปคู่กับคุ้มทรัพย์นะคะ ปราสาททองไปคู่กับคุ้มทรัพย์ ตัวนี้เอาไป70 บาทนะคะ70 บาทเนาะ ตัวนี้นะคะจะเป็น หนุมาน สืบมันค่านะคะป้ายนะ แต่ว่าต้นนี้จะเป็นเทพเทวามันไม่ด่างนะติดไปด้วย ลูกค้าขาต้นนี้เอาไปที่รู้สึกว่าจะมีกระถางเดียวนะคะ ต้นนี้นะเอาไปที่80 บาทละกันค่ะต้นไหนราคาเท่าไหร่ลูกค้าบอกฝ้ายมาเลยนะคะ อุ้ยต้นนี้สวยต้นนี้จะเป็นคอนบุรีค่ะต้นเขียวเนี่ย คอนบุรีรู้สึกว่าจะจริงๆน่าจะชมพูแบบนี้อ่ะเขาแผง หรือว่ายังไม่กัดสีนะคะเนี่ยจะเป็นแบบนี้ คอนบุรีไปคู่กับ วิจิตรจินดาอีกหน้าหนึ่งนะคะตัวนี้จะเป็นหน้าชมพูป้ายแบบนี้ ลูกค้าตัวนี้ขอ100 บาทนะคะล้นๆกระถางสี่เลยนะคะ เนาะล้นๆกระถางสี่เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น คอนบุรีนะคะ คอนบุรีตัวนี้ ฟอร์มแค่ 2-3 ใบเท่านั้นเองลูกค้า เนี่ย เอาไปที่50 บาทนะคะ50 บาท นิเกลมาช่วยนะขายของเหรอคะ นิเกล
ปล่อยทิ้ง
ช่วยนิเกลซื้อหน่อยนะท่านผู้ชมวันนี้นิเกลก็มาช่วยทูจ้าก่อนทูจ้าก่อนค่ะ
ทุจ้า
ทูจ้า ทูจ้าก่อนทูจ้า
ทุจ้าก่อนเลย จ้า
ทูจ้า
จะเล่นจะเล่นตู้ ปล่อย
อาจจะเล่นอ่ะ
ปล่อยเขาจะเล่น
ฮะ
จะขายบอลขายบอลขายบอลกันนะฝ้าย
จะขายบอล
ขายบอลกันนะฝ้าย ขายที่ขายที่ขายที่ขายกันนะฝ้ายที่ลูก
อ่ะมาขายกับน้าฝ้ายเร็ว ต่อไปนะท่านผู้ชม ตัวนี้จะเป็นอะไรเนี่ยฝ้ายลืมชื่อเลย อันนี้นะคะจะเป็นเศรษฐีหมื่นล้านด่างเนาะ เศรษฐีหมื่นล้านด่างตัวนี้เอาไป70 บาทนะคะ เดี๋ยวก็กลับมาเนาะช่วงนี้มันหนาว ความด่างความอะไรก็จะ มันจะหายไปนะคะ น่าจะ แล้วก็จะมียักษ์ปักหลั่นค่ะลูกค้า ยักษ์ปักหลั่นนี่ ได้อยู่นะมีหลายต้นอยู่ค่ะ
อย่าไปเล่นบอลนะลูกนะอย่าไปเล่นบอลนะคะเดี๋ยวบอลมัน
ยักษ์ปักหลั่นตัวนี้นะลูกค้าเอาไปที่70 บาทนะคะ70 บาท อึ๊บต้นไหนราคาเท่าไหร่บอกฝ้ายนะคะ บางทีฝ้ายอาจจะลืมเนาะผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะ เอาไปต้นละ60 บาทนะคะผู้เฒ่าเฝ้าเรือนเนาะ อันนี้เป็นเท้าลำไผ่นะลูกค้าใส่ตั้งแม่เลย อ่ะมาดูตู้นี้บ้างเป็นกระถาง4ค่ะ เทพอักษราตัวนี้มีแค่กระถางเดียว แต่ว่าเปลี่ยนกระถางได้แล้วนะคะลูกค้าตัวนี้จะใบมีตำหนินิดนึง เห็นไหมคะใบมีตำหนินิดนึงนะคะ เทพอักษราต้นนี้เอาไปที่80 บาทนะคะ80 บาท ตัวนี้จะเป็น รัตนสินแผง80 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นวาสุกี วาสุกีเอาไป50 บาท
ฝั่งนี้ก็มีนะเดี๋ยวเดินมาฝั่งนี้
อ๋อนี่เทพอักษรามีอีกต้นหนึ่งค่ะลูกค้า
เดี๋ยวจะ นะลูกเดี๋ยวไปก็
เนาะต้นนี้
นะ มองทะลุ
เมื่อกี้ 80ต้นนี้เอาไป 70 พอนะคะ
มองทะลุ มองทะลุมาดูคนนี้นะมามองดูคนลูกคนนี้
โอ้โหนี่เกลค่ะ
ช่วยขายบอล
ช่วยขายบอลเหรอคะลูกโอ้โหเจ้าตัวน้อยของนะ
นะฝ้ายนะ มีทศกัณฐ์ฝั่งนี้ด้วยนะลูก
จ้าช่วยนะขายของนี่เกล ต่อไปนะคะ
ขายบอล
ตัวนี้จะเป็นชินบัญชรนะคะชินบัญชรเอาไป60
ขายของช่วยทีนึง
บาท
อ้ายใบบอล
เราเปลี่ยนบรรยากาศมากระถาง4นะคะอันนี้นางพญา80 บาทค่ะ
เล่นแล้วหนูก็ไปจับใบบอลนะฝ้ายนะ
นางพญา80 บาทมีหลายต้นนะคะ นางพญานะแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นนพเก้า <laughs> นพเก้าลูกค้านพเก้านี่เอาไป
มันคันนะลูก
70 บาทพอนะคะ
คะ
นพเก้า70 บาท อ้าวมีนี่อีกเทพอัปสราด่างสวยเชียวนะคะ ต่อไปจะเป็นนางพญารัศมีเงินนะคะรัศมีเงิน80
โอเค
บาทนะคะท่านผู้ชมรัศมีเงิน80 บาท นะคะรัศมีเงิน80 บาทอ้าวเมืองใหม่มาหลงอยู่ตรงนี้นะคะ เมืองใหม่นี่เอาไป60 บาทค่ะ หลงอยู่นะคะ60 บาท ตัวนี้จะเป็นนางเรไรนะคะหลงอยู่ต้นเดียวเองลูกค้ามีหน่อแล้วด้วย โหมีหน่อจริงๆต้นนี้นี่นะ เปลี่ยนกระถางตั้งแม่ได้เลยค่ะ ต้นนี้80 บาทค่ะนางเรไรมีหน่อท่านผู้ชม นางเรไรมีหน่อ อันนี้เจ้าจักรพรรดินะคะ เจ้าจักรพรรดิ70 บาทค่ะ นะคะ เจ้าจักรพรรดิ70 บาท สวยมาก แล้วก็ ตัวนี้นะคะตัวนี้จะเป็นปลาบู่ ปลาบู่นี่จะกระถางละ50 บาทนะคะต้นใหญ่ ปลาบู่กระถางละ50ตัวนี้ลูกไม้ ลูกไม้สวยมากค่ะหน้าชมพูเลย ลูกไม้เอาไปที่60 บาทนะคะมีต้นเดียว ลูกไม้60 บาทลูกค้า แล้วก็หนุมานคลองเมืองแผงมี2กระถาง ต้นนี้เอาไป70 บาทนะคะ
หนูข้ามมาฝั่งนี้ไม่
โอ้ลูกค้าหลาย จังหวัดมุกดาหารกระถาง4ค่ะป้ายสวยๆมีอยู่2กระถางลูกค้า80บาทนะคะ คุ้มมากมุกดาหารต้นใหญ่เลยนะคะ แล้วก็จะมีกระถาง5ด้วย โอ้โหแววมายุราที่น้องนิเกลขายอยู่เมื่อกี้ แววมายุรานะคะ70บาทค่ะลูกค้า แววมายุรา70บาท เดี๋ยวฝ้ายจะเพิ่มกระถาง5ไปให้ด้วยนะเพราะว่าเผื่อลูกค้าบางที อ๋อนี่ก็ชินบัญชรกระถาง4นะคะ ฝ้ายบอกไปเท่าไหร่นะลูกค้านะเท่ากันเนาะกับกระถางนั้นนะคะ ก็มีสำรองให้นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราไปไม้กระถาง5กระถาง6กันบ้างเผื่อลูกค้าอยากดูนะคะ ไป
หนูไม่ได้จับอะไร
แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดไปกระถาง4ตู้นู้นก่อนนะคะตู้นู้นเยอะใหญ่มากเลย มาตู้นี้นะคะ โห ตัวนี้อ่ะเศรษฐีสุพรรณนะคะลูกค้า หน้ามันยังไม่ออกเพราะว่า ตู้นี้มันแบบ มันยังไงอะคะมันติดกันมากๆเลย2ต้นในกระถางนะคะลูกค้า เศรษฐีสุพรรณนะหน้าเขียวๆ <laughs> ยังไม่กัดเลยนะคะ2ต้นนะคะ ลูกค้าเอาไปที่70บาท มีกระถางเดียว
เดี๋ยวยายไปบ้านกันเด้อ
ตัวเนี้ยฝ้ายไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรค่ะแต่ว่าสวยมีต้นเดียวเอง น่าจะเป็นแผงอะเนี่ยค่ะ สวยมากบอกฝ้ายว่าบอนแผงนะสีแดงนะฝ้ายเห็นไหมคะเขาจะกัดเนาะ ใบสวยต้นนี้ใหญ่เอาไป80บาทนะคะ ต้นนี้นะคะคือเท้าลำไพแผงแดงนะคะลูกค้าเอาไป50บาท50บาทนะคะ แล้วก็ต้นนี้ก็50บาทเหมือนกัน เนี่ยค่ะถ้าประสานกายแผง แบบไม่ป้าย นะ50บาท50บาทนะคะ ตัวเนี้ยก็สวย เนี่ยฝ้ายมีตอนโตที่เขากัดสีแล้วด้วยแต่อยู่นู่นอยู่บ้านนะคะ นาลีบุรพาแผง ตัวนี้ลูกค้าเอาไป50บาทต้นใหญ่ๆต้นใหญ่ๆวิชุดาแผงใครชอบบอนแผงแล้วกัดสี วิชุดาแผงตัวนี้นะคะเอาไปที่80บาทนะ80บาทวันนี้เรามาเคลียร์กระถางสีนะอันนี้ฝ้ายไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะแต่ว่าก็มีลูกค้าชอบอยู่นะคะ ต้นนี้ต้นใหญ่เอาไป70บาท ตะวันชิงภพ ตะวันชิงภพต้นนี้2ต้นในกระถางค่ะใหญ่มากๆต้นนี้70บาทนะคะ เอาไป70บาท อันนี้นางฟ้าจำแลง มันไม่ป้ายเนาะ เอาไป30แล้วกันค่ะ โอ้อันนี้เพิ่งมาเปิดดูนะคะ ฝั่งนู้นยังเล็กอยู่ ฝั่งนี้ก็เริ่มมีที่โตบ้างแล้วก่อเกตต้นนี้กระถาง4แต่ว่ามีใบมีตำหนิ ลูกค้าใหญ่นะ เอาไป80 บาทพอ อันนี้จะเป็นโฉมปาดนะคะ ต้นนี้โฉมปาดเอาไป50 บาท ต้นนี้โฉมปาดคู่กับ อันนี้จะเป็นอะไรนะคะ นางเกาสุริยาเนาะ นานแล้วที่ไม่ได้ขายเนาะ ต้นนี้เอาไป70 บาทนะคะ70 บาท ต้นนี้สวยจังเลย อีหยังนะคะเนี่ย ไปเดี๋ยวรอให้โตกว่านี้หน่อยนะคะ นี่ก็เหมือนกันไก่ทองประเสริฐใครสนใจเนาะวันนี้ก็มีเดี๋ยวคัดมาให้ ต้นนี้ค่ะไก่ทองประเสริฐแผงแดงมีกระถางหนึ่งเนาะ2ต้นในกระถางด้วยค่ะไป70 บาทนะ อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ที่ผ่าไปเนาะเดี๋ยวรอลูกๆเขานะคะ น่าจะเริ่มงอกขึ้นมาแล้วตัวนี้ชื่อขุนเมือง ขุนเมืองนะคะ ตัวนี้คือ มณีจันทร์ ตัวนี้คือลูกไม้ผ่าออกมาแล้วค่ะรอบนี้ อันนี้หนุมานสืบมันคานะคะ เนี่ย อันนี้ภูมิอะไรสักอย่าง เดี๋ยวฝ้ายก็ลืมชื่อเนาะแต่น่าจะงอกขึ้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยว อ่ะมาดูกระถางใหญ่กันบ้างเผื่อใครอยากสนใจกระถางใหญ่ๆนะคะ กระถาง5กระถาง6นะท่านผู้ชม สวย ตัวนี้นะคะจะเป็นนารีบุรพาค่ะ คือไซส์มันก็จะต่างกันเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะเนี่ยค่ะ เนาะแล้วแบบ อันนี้นะคะนารีบุรพานะ150 บาทค่ะ เนี่ยไซส์ใหญ่นะ150 บาท นี่ค่ะนี่ก็150 บาทนารีบุรพานะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็น ชมพูทวีปนะคะชมพูทวีปต้นใหญ่นะลูกค้า100 บาทค่ะเอาจริงๆคือช่วงนี้ค่าส่งเนาะ ก็คือกลับมาเป็นราคาปกติแล้วนะคะ บางตะกร้านี่ไฟจ่ายค่าส่งถ้าลูกค้าซื้อใหญ่ต้นใหญ่ๆเยอะ ไฟจ่ายแบบ เป็นร้อยเลยนะคะตะกร้าหนึ่งอะเฉพาะค่าส่งนะแล้วก็ยังจะเป็น ค่าตะกร้าแล้วก็ค่าแพ็คกิ้งอีกนะคะ เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าส่ง50 บาทนะคะช่วยกันคนละค่อนทางละกันเนาะเดี๋ยวที่เหลือฝ้ายก็ออกให้นะคะ อ่ะอันนี้นะคะคือคุ้มทรัพย์100 บาทค่ะ อันนี้นะคะเจ้าสาวต้นนี้180กระถาง5นะคะ ต้นนี้ ป้ายสวยเหมาะกับการเอาไปตั้งแม่ต้นนี้นะคะ250บาท ต้นนี้มงคลสยาม มงคลสยามตัวนี้นะลูกค้า200บาทนะคะ200บาท อันนี้นะคะจะเป็น มหาราช150บาทนะคะมหาราช150บาท เนี่ย สวยๆเลย ตัวนี้จะเป็นมัคควารังสรรค์ค่ะลูกค้าออกหน่อแล้วได้2หน่อนะคะ แต่ว่าใบตรงนี้ใบเขาไปทับกันนะเป็นรอยนิดนึงขอคนรับได้นะคะได้ไป2หน่อเลย100บาทนะคะมัคควารังสรรค์นะ ตัวนี้จะเป็น ผู้เฒ่า อะไรนะไฟลืมชื่อเลย ตับเทวดาประจำเสาเรือนนะไฟลืมชื่อเนาะตัวนี้ อ่ะมาที่ตัวนี้นะคะชื่อว่าบัวสวรรค์ บัวสวรรค์200นะคะ200บาท ตัวนี้จะเป็นแสงสุวรรณนะคะแสงสุวรรณ100บาท ตัวนี้ค่ะ100บาท ตัวนี้จะเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะ100บาทเหมือนกัน100บาทนะคะ อันนี้จะเป็นชมพูทวีป ออกหน่อ2หน่อค่ะเห็นไหมคะก็จะโทรมๆนิดนึง แม่ก็จะเริ่มโทรมและลูกออกมา2อัน ใครอยากได้กระถางอย่างนี้นะคะ100บาท ตัวนี้ค่ะ สีกาญจนาเจน1นะคะหน้าแดง ตัวนี้เอาไป150นะคะต้นเดี่ยวใน1กระถาง เรืองพระนารายณ์ค่ะเรืองพระนารายณ์ตัวนี้นะคะกระถาง5ตัวนี้เอาไป150นะคะมีกระถางเดียว ตัวนี้นางพญาค่ะ นางพญาตัวนี้150บาท150บาทนะคะ อสงไขย ตัวนี้150บาทค่ะลูกค้า ตัวนี้นพเก้านะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้านี้ หน้านี้100บาท นี่ค่ะ100บาทนพเก้านะคะ ตัวนี้นายทองหมิน นายทองหมินตัวนี้มีหน่อแล้วนะคะ150บาทค่ะลูกค้า150บาท สีกาญจนาเจน1ตัวนี้2หน่อ คุ้มมากๆเลย200บาท สวยนะคะตัวเนี้ย ต้นเพื่อนๆเขาอีกตู้หนึ่งสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะคะ อันนั้นนะคะคือสีกาญจนาเจนหนึ่งที่ฝ้ายขายไปเมื่อกี้ท่านผู้ชมเนี่ยค่ะสวยมากๆเลย นี่ค่ะ เนาะสวยมาก ตัวนั้นนะคะสวยจริงๆ ฝั่งนี้บางต้นเพิ่งเปลี่ยนกระถางไปนะลูกค้า ตัวนี้จะเป็นเจ้าคุณปัจจนึกนะคะ100 บาทเจ้าคุณปัจจนึก มี2ต้นนะคะ100 บาท แล้วก็ เนี่ยชุดเนี้ยใกล้หมดล็อตแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นเพชรบ้านปทุมนะคะ เพชรบ้านปทุม150 บาทใกล้หมดล็อตละ น่าจะเหลืออยู่ไม่กี่ต้นนะคะไซส์ตั้งแม่แบบนี้150 บาทนะคะ โหเยอะมากเลย เลือกไม่ถูกเลยค่ะสุนทรภู่สวยมาก ต้นใหญ่ด้วย100 บาทค่ะ ใบหนา เป็นบอนที่ใบหนานะคะเอ๊ะ อันนี้โวเคโน หุยลูกค้าสวยจังเลยอะ เท้าลำไพนะคะโอ้โหออกมาเป็นแบบนี้ อันนั้นเรือสุพรรณหงส์150 บาทนะคะมีต้นเดียว แล้วก็อุสามณีค่ะต้นนั้น ลูกค้ากำลังกัดสีต้นใหญ่ด้วย ต้นนั้นนะคะไปที่180 บาทนะ180 บาทต้นนั้นนะคะ เดี๋ยวไว้มาให้ดูนะคะ สวยจังเลยอะ่ะ โหฝั่งนู้นมีเยอะเลยลูกค้าเดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ โหมาดูฝั่งนี้นะคะ ชินบัญชร100 บาทค่ะต้นใหญ่ๆเลย อันนี้องค์หญิงทอฝันมีหน่อแล้ว150 บาท150 บาทนี่ลูกค้าแสงสุวรรณ100 บาทค่ะแสงสุวรรณ100 บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไก่ทองประเสริฐแผง ตัวเนี้ย100 บาทมีหน่อแล้ว อันนี้จะเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ เจ้าปอแก้วหน้าแบบนี้นะคะ มันแผงมาแบบ อุ้ยแต่ใบใหม่ก็เปิดหน้าชมพูอยู่นะคะ100 บาทค่ะ อันนี้บัวสวรรค์ตัวนี้250นะคะ มี200กับ250เนาะ ตัวนี้จะเป็น อสงไขย2ต้นในกระถางนะคะอสงไขย2ต้นในกระถางตัวนี้180 บาทนะคะ น้องหมาหยุดกวนพี่ก่อนขอร้องพี่กำลังขายของ อ่ะอันนี้บุพเพสันนิวาสนะคะ150 บาทค่ะ150 บาทนะคะ มีแต่ต้นสวยๆนะลูกค้าต้นโตๆเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูตู้นู้นนะคะ ตัวนี้นะคะแม่ฝ้ายเพิ่งเปลี่ยนกระถางไปเนาะจะมีทางนี้ นี่อุ้ยลูกค้า สวยจังเลยค่ะ ตัวนี้เป็นเกาะเกร็ดนะคะ เกาะเกร็ดไซส์แม่ต้นใหญ่ๆเลย150 บาทค่ะ150 บาทนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นชายชนนะกับนางวิชุดาต้นนี้สวยๆเลย150 บาทเท่านั้นค่ะ150 บาท อันนี้นะคะจะเป็น โชคล่ำซำนะคะไซส์ตั้งแม่เลย ตัวนี้200 บาท200 บาทนะคะ เท้าลำไพตัวนั้นนะคะจะกระถางละ150 บาทนะคะ150 บาทต้นใหญ่ๆเลย ตัวนี้นะเมืองนนท์ค่ะ ตัวนี้100 บาทนะเมืองนนท์100 บาท เทพสายลุง100 บาทเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นนางวิชุดานะคะตัวนี้มีหน่อแล้วค่ะนี่หน่อขึ้นละ150 บาท150 บาทนะคะนี่ มีแต่สวยๆค่ะนพเก้า100 บาทเท่านั้นค่ะ อันนี้นะคะ เจ้าจักรพรรดิด่างไซตั้งแม่ ต้นนี้150 บาทเนาะ ตัวนี้นะคะเหลืองศึกษาศาสตร์150 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็น ขุนศรี ขุนอะไรนะท่านผู้ชม100 บาทเนาะ ตัวนี้นะคะเพชรจอมทอง500 บาทใส่ตั้งแม่เลยเนี่ยที่ด่างๆอันนั้นจะเป็นสุดปรารถนานะคะต้นใหญ่150 บาทนะลูกค้า นี่ค่ะมาทางนี้นะคะบางต้นฝ้ายไม่ได้หยิบขึ้นมาถ้าลูกค้าชอบคือโทรมาสอบถามได้เลยนะคะเพราะว่าบางทีมันเยอะฝ้ายอาจจะจับไม่ทั่วถึงเนาะโทรมาได้เลยน้องฝ้ายต้นนั้นคือต้นอะไรราคาเท่าไหร่นะ โทรมาได้เลยนะคะอ่ะอันนี้เรือสุพรรณหงส์ นะคะ150 บาท โทรมาหาฝ้ายได้เลยนะลูกค้าบางทีจับไม่หมดนะคะ แล้วก็อุสามณีมี2ต้นนะฟอร์มเนี้ย อุสามณีเนี่ยลูกค้า ตัวนี้180 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นดารานพรัตน์นะคะ ดารานพรัตน์ลูกค้า มี3กระถาง ตัวนี้180 บาทค่ะฟอร์มกำลังน่ารักเลย นี่ค่ะ แล้วก็เทวกรรมลังรักค่ะ เทวกรรมลังรักตัวนี้150 บาทนะคะ150 บาท ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวฝ้ายว่าต้องจบคลิปไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบต้นไหนโทรมาสอบถามนะลูกค้า หรือว่าต้นไหนฝ้ายไม่ได้จับขึ้นมานะ โทรมาได้เลย อันนี้เทวาสุวรรณ150 บาท โทรมาได้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวฝ้าย จะดูให้นะคะ ว่ามันคือต้นอะไรเนาะ แล้วก็ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวฝ้ายขอจบคลิปไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม